สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับราคาทองคำในระหว่างวันนะคะ ราคาทองคำแกว่งตัวเล็กน้อย รอการประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในคืนวันนี้ โดยราคาทองคำยังอยู่ในแนวโน้มขาลง ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว สำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะ คาดว่าราคาทองคำจะแกว่งตัวภายในกรอบทองบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ มีสองรายการ หนึ่ง เวลา สองทุ่มครึ่ง มีดัชนีราคาผู้บริโภค และดัชนีราคาผู้บริโภคขั้นพื้นฐาน และ สอง เวลา สี่ทุ่มครึ่ง มีสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ